สวัสดีครับท่านผู้ชม ในกรณีที่คนเราเกิดติดเชื้อหรือได้รับบาดเจ็บขึ้นมา ร่างกายจะตอบสนอง โดยการปล่อยเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีชื่อว่าแมคโครฟาจออกมาทำลายเชื้อโรคที่บุกรุกเข้าสู่ร่างกาย พร้อมกับทำให้เกิดมีการอักเสบขึ้น ในขณะเดียวกันอนุมูลอิสระก็ปรากฏขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม เมื่อการอักเสบหรือการซ่อมแซมได้เสร็จสิ้น การอักเสบที่เกิดขึ้นพร้อมกับอนุมูลอิสระก็จะหายไป ภายใต้การอักเสบเรื้อรังที่เกิดขึ้นนั้น ร่างกายก็จะสร้างอนุมูลอิสระออกมาเรื่อยๆ จนเป็นเหตุให้เกิดการเสียความสมดุลระหว่างอนุมูลอิสระและสารต้านอนุมูลอิสระ การเสียความสมดุลดังกล่าว ยังทำให้เกิดมีการอักเสบเพิ่มขึ้น ผลที่ตามมาก็คือ มันจะก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมา เป็นต้นว่าเบาหวาน มะเร็ง โรคหัวใจและอื่นๆ นั่นคือภัยใกล้ตัว ที่หลายท่านไม่ทราบ และปล่อยให้ร่างกายถูกทำลายไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ